สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตสวนนะคะ สวนน้อย <laughs> สวนในสวนในกระถางค่ะสำหรับคนไม่มีนี่สตรอเบอรี่เพื่อนๆ โอ้ย คือความหวังของเรา สตรอเบอรี่คือความหวังนะคะ เนี่ยนี่เยอะมาก ดกมากเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่แค่สามต้นสี่ต้นนะพ่อปู่ให้มานะคะ นี่ค่ะ เราไปดูต้นอื่นกัน อ่า พามาดูต้นองุ่นนะคะ นี่ไงเพื่อนๆ ต้นองุ่นมีสามต้นนะ อัปเดต อัปเดต อัปเดตสวน โอ้ มีขี้นก <laughs> นี่เพื่อนๆ ข้างบ้าน ข้างบ้านทำก่อสร้างนะคะ เสียงดังนิดนึงนะ เดี๋ยววันศุกร์นี้ ที่อังกฤษอากาศจะร้อนมากนะคะ สามสิบ องศานะคะ ฮีทเวฟวัสัน โอ้ย ลงไปบันไดเยอะ <laughs> อันนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าให้เอาเทปใส่ เทปสีน้ำตาลมาทานมาแต่เราไม่มีเทปสีน้ำตาลอะเรามีเทปอันนี้ สลักมันก็จะขึ้นไม่ได้ มันจะลื่น มันจะตกนะคะ ก็เลยมาพันนี่ พันหมดเลยนะคะ แล้วก็อัปเดตผักชีนะคะ หลอมๆแหลมๆนะคะ <laughs> มานิดเดียว รู้สึกหว่านเม็ดไปตั้งเยอะก็ไม่ขึ้น อันนี้เพื่อนๆ ผู้รอดชีวิต ฟักทองผู้รอดชีวิต นี่โดนกินไปแล้วก็ยัง นี่ใบนี้โดนกิน ก็ยังขึ้นมาแล้วโดนกินอีก อืม เนี่ยค่ะ ฟัก อันนี้ดอกไม้ลูกปลูกให้ตอนวันแม่นะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ฟักทองนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ โอ้เริ่มสีแดงแล้วเพื่อนๆ โอ้ย นี่ เนี่ยค่ะ มีแค่สามต้นเอง เดี๋ยววันไหนได้ไปเก็บสตรอเบอรี่สวนพ่อปู่เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ แล้วก็มีต้นดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ราสเบอรี่ต้นสูงขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็หญ้า เอ้ยไม่ใช่หญ้า ดอกไม้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีหญ้า หญ้าที่โคลี่ปลูกไว้นะคะ ที่ลูกชายเอาเม็ดมาหว่าน <laughs> ก็ผักชีที่ ผักชีที่แคะแกร่นนะคะเพื่อนๆ นี่ดอกไม้ นี่ทุกคน ต้นฟักทองที่มันงอกมาตอนแรกอะ่ะ มันโตแล้วเด้อ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนกระถางไหมเนี่ย เดี๋ยวดูรากสิ โอ๊ยตายแล้ว ได้เปลี่ยนกระถางแล้วอะหรือว่าจะเอาไปฝากบ้านพ่อปู่ปลูกดี อันนี้ผักผัก มิ้นท์ผักผักเถิมผักสะระแหน่นะคะ ไปซื้อที่แบบว่าเป็นต้นมา แล้วก็เอามาปลูกเขาก็งอกงามดีนะ อันนี้ผักชีนะ เอามาลงตรงนี้มันแคะแกนนั่นแหละ ไม่ได้กินนั่นแหละ นะ อันนี้พริกของเราก็ยัง แล้วก็โดนหนอนกินด้วยนะคะ อันนี้โหระพานะคะ ที่กิน ซื้อซื้อซื้อมาแบบที่เป็นต้นนะคะ แล้วก็เอามาลงปลูก ก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละเพื่อนๆ ตอนเช้าก็ได้ดูเขียวๆหน่อย สดชื่นหน่อยนี่พริกค่ะ พริกเริ่มออกอาจจะได้กินนะต้นนี้น่าจะได้กินอยู่นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวพาไปดูมะเขือเทศ นี่ไง ต้นมะเขือเทศของเรา มีดอกแล้วเด้อ ใส่ตำส้มเด้อนะคะ วันนี้ก็มาสำนี้แหละมาแค่นี้แหละเพื่อนๆมาอวดสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่คือความหวังนะคะ โอเคแหละ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวสตรอเบอรี่ถ้ามันแดงเยอะๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกเนาะ โอเคค่ะขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ